แต่อยากที่จะพิชิตมาราธอนระดับโลกสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่พอแม่ป่วยชีวิตมันก็เปลี่ยนไป ความฝันของเตยก็เลยมีแต่เรื่องของแม่ เตยจึงอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะเตยเป็น Caregiver ดูแลคุณแม่ที่ป่วยด้วยโรคสโตรกค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 ปีแล้วล่ะค่ะ ตลอดระยะ 6 ปีที่เราต้องเรียนรู้จากคุณแม่นะคะ ที่เหมือนเด็กแรกเกิดเลย ไม่ว่าจะเป็นการต้องหัดพูดหัดเดินหัดกิน โอ้โห เรียกว่าเราต้องทิ้งทั้งหน้าที่การงานของเรา ทิ้งชีวิตประจำวันของเรา ทิ้งโลกของเราอะเพื่อเป็นโลกของเขา ตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ ที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกเลยพอเราลืมตาเราพุ่งหาแม่ก่อนเลย ตรวจเช็คความดันตรวจเช็คว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มของการกระบวนการการให้กินยา รวมถึงการดูแลเรื่องการขับถ่าย ดูแลความสะอาดทั้งตัวเขาทั้งบนเตียงเขาด้วย แล้วก็อาจจะหากิจกรรมระหว่างวัน ซึ่งทั้งวัน 24 ชั่วโมงเนี่ย คุณแม่ก็เอาไปหมดเลย 80% บางทีหลับไปแล้วคุณแม่ยังปลุกขึ้นมาเลย พอเราไม่ได้หลับเรานอนน้อยอ่ะวันรุ่งขึ้นเราต้องตื่นเวลาเดิมแล้วก็มาดูแลเขาแล้วเราต้องใช้แรงเยอะมากเลยกับการอุ้มเคลื่อนย้ายทำนู่นทำนี่เข็นไปวีลแชร์เล่นกิจกรรมเป็นลมค่ะ เกิดอาการเป็นลมหน้ามืดแล้วเราก็แบบเฮ้ยเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่เราถูกต้องแล้วการที่จะแบบทุ่มโดยที่เราไม่ให้เวลาตัวเองเลยไม่คิดว่าการพักของเราเป็นเรื่องสำคัญอะถ้าเกิดพี่เกิดเป็นลมในช่วงที่อุ้มแม่เนี่ยคือแย่มากๆ การดูแลคุณแม่ที่ยากที่สุดของเตยเนี่ยคือเรื่องปัสสาวะเลยเพราะว่า ใช้เวลากับการขับถ่ายของคุณแม่เนี่ยประมาณ 70% ของการดูแลเลยทั้งวันเพราะว่า 1 คุณแม่ทานน้ำเยอะค่ะประมาณที่ 1,800 ซีซีเพราะฉะนั้นการปัสสาวะของเขามันต้องเยอะไปด้วยแล้วก็ตลอดทั้งวันนะคะเขาก็จะเรียกให้เราพาไปห้องน้ำถ้าพาไปทันก็โอเค แต่ถ้าพาไปไม่ทันเนี่ย ตั้งแต่ต้องซักผ้าปูที่นอนใหม่ซักผ้าห่มใหม่คือมันกลายเป็นแบบเพิ่มงานมันก็ทำให้เวลาที่เราจะพักมันหายไปเลย เราก็เลยหาเฮ้ยว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างมีเทคโนโลยีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆก็ไปเจอตัวแผ่นเสริมซึมซับตัวนี้ช่วยให้พี่ทั้ง 1 คุณแม่สบายตัวไม่เหนียวเหนอะหนะจากปัสสาวะทำให้เราอะลดงานลงด้วยแทนที่ปกติเราใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเราต้องเปลี่ยนทั้งตัว และการเปลี่ยนไม่ง่ายเลย แต่พอเราใช้ตัวแผ่นตัวนี้นะคะ ที่มันช่วยให้พี่เตยแค่ดึงตัวแผ่นเล็กๆออกมา เวลาที่เราเปลี่ยนมันก็ง่ายขึ้น เพราะว่าคุณแม่ไม่ต้องขยับเยอะ เพียงแค่พลิกตัวด้านเดียว เราก็สามารถจะแกะผ้าอ้อมผู้ใหญ่ออกมา แล้วก็ดึงแผ่นนี้ออกมาง่ายขึ้น ตัวเขาเองก็ได้พักมากขึ้น ตัวเราเองก็ได้พักมากขึ้นด้วย การดูแลผู้ป่วยทุกวันคือมาราธอนเลยค่ะ จากจุดเริ่มต้นจุดที่0กิโลจนถึงระยะมาราธอนนะคะ เราจะต้องเฉลี่ยแรงยังไงให้เราสามารถวิ่งต่อไปได้อย่างสม่ำเสมอ โดยที่จะไม่เป็นลม โดยที่จะไม่ DNF ก่อน โดยที่เราจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความสุขตลอดเส้นทางนี้ แล้วก็ไปถึง finisher อย่างมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าการดูแลที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เมื่อเราแข็งแรงเราก็ดูแลคนที่เรารักได้ดีค่ะ